วัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำพระเก่าๆมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ องค์นี้ก็ไปหยิบของพ่อมาอีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นพระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เอ่อ จัดสร้างน่าจะประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าเลยค่ะ ถึง สองสี่หกห้า ค่ะ เนี่ยค่ะ พระองค์นี้เป็น อ่า เขาเรียกว่าพิมพ์ขุดสระเล็กนะคะ มันจะมี อ่า พิมพ์ขุดสระใหญ่นะคะ กับพิมพ์ขุดสระเล็ก องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขุดสระเล็กค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเป็น อ่า เป็นพระอะไร เขาเรียกว่าอะไร อะไรเงี้ย พ่อบอกมาแล้วก็เหมือนศึกษาหาข้อมูลด้วยค่ะ เป็นพระหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วพิมพ์ขุดสระเล็กค่ะ สวยมากเลยค่ะ แปลกดีค่ะ ไม่ ไม่เคยเห็น เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันค่ะ อ่า เอาให้ชัดๆเลย ชัดแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ องค์พระ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อ่า สวยเลยค่ะ เก่าเก่ามาก พ่อเก็บไว้นานเหมือนกันค่ะ พ่อบอกเก่ามากค่ะ ได้เป็นมรดกตกทอดกันมาทั้งนั้นเหมือนกันเลยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมเลยค่ะ ข้างเศียรท่านนะคะ จะมีแบบเหมือนเป็น เป็นขีดเป็นกิ่งนะคะ ข้างละสามกิ่งเลยนี่ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เก่าๆสวยๆเลย นี่ ด้านข้าง ชัดไหมคะ อ่า นี่ค่ะ สวยงามค่ะ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ